ไปครับ เดี๋ยวเราไปชม บ่อน้ำพุร้อน ผาบ่องครับผาบ่อง โอ้ ไข่ออนเซ็น แช่ไข่ออนเซ็น เป็นสถานที่ที่น่ามาอีกที่หนึ่งนะครับ มีนวดด้วย มีนวดแผนโบราณด้วยน่าสนใจนะครับน่ามา เยี่ยมชม เดี๋ยวกินไอติมก่อน ต้องเสียค่าเข้าชมไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียเลยครับ
ฟรีค่ะ
อ๋อครับ
แช่เท้าฟรี
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าห้องแช่ยังไม่ได้เปิดบริการ
อ๋อ
เพิ่งปรับปรุงเสร็จ
ครับ โอ้ดีมากเลย จริงๆครับน่ามาเที่ยวชมนะครับ เป็นคล้ายๆวิสาหกิจชุมชน ของ หมู่บ้านนะครับ ก็ เขาก็มีให้บริการแช่นะครับตอนนี้เขาปิดปรับปรุง
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันร้อนจริงไหม
ครับ นี่ห้องแช่รวม เริ่มให้หม้อสุกี้ เฮ้ยหม้อสุกี้ไป แช่รวม ไม่กูไม่เคยเข้า เอ้ยนี่
ติดเสียงเพลงกันทุกคน
บรรยากาศดีมากครับ ร้อนนิดๆ
อ๋อตรงนี้ร้อนมากใช่ไหม ตรงนี้คือร้อนสุด
ตัวนี้ ร้อนแรงตัวนี้เขาห้ามเอา มันจะมีตรงร้อนแรง โป๊ถือกล้องให้พ่อหนึ่ง แป๊บนึง เอาขาตามก็ได้ถ้าไม่อยากสะพายขา
สภาพ
ขาอ่ะมาถ่ายไป
ปลาตายหมดเลย
เออขาไอ้เริ่มขามึงแช่ปลาจะได้ตาย
มันร้อนจริง กูเห็นว่ามันจะมีความร้อนเลย
ลองดูอ่ะลองดู
มันย้อนแสง
นี่ไง นี่ที่เขาให้เอาขาแช่ ตรงนี้แช่ได้ เป็นน้ำพุร้อนที่ทางธรรมชาติเนาะ นี่ครับ แช่กันตรงนี้เพราะว่า
ก็นี่เขาต่อจากนี่ออกมาให้นี่ไง
ใช่แต่เขาเอาต่อมาที่ไง นี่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  อย่างนี้แหละนี่ จุ่มดูก็รู้แล้วแต่กลิ่นมันมีกลิ่นกำมะถันเนาะ
กินแรง
ครับนี่แล้วนี่ก็คือน้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ โอเคนะร้อนละ
อืม